สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ครัวหอมกรุ่น นำเสนอ พะโล้ไก่ ส่วนผสมก็ดูตามเราไปเลยแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง น่องไก่สด 6 น่อง ไข่ไก่ 5 ฟอง ผงพะโล้ 1 ห่อเล็ก ตำกระเทียมพริกไทยรากผักชี รากผักชี 3 ราก กระเทียม 6 กีบ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ ผักชี 1 ต้น ต้นหอม 1 ต้น เม็ดพริกไทย ใส่ตามปริมาณนะคะ น้อยๆ ส่วนน้ำเปล่านี่ใส่ตามปริมาณที่ เขาเรียกว่าภาชนะที่เรา เตรียมไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คั่ว เครื่องพะโล้เลย คั่วให้หอมนะคะ เราคั่วเฉพาะเครื่องพะโล้ อย่างเดียว พอ คั่วเครื่องพะโล้เสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่สามเกลอลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป คือส่วนผสมนี่เราเอาลงไปก่อนได้เลยนะคะ รากผักชีลงไป เม็ดพริกไทย ลงไป ใส่ต้นผักชีลงไป ใส่ต้นหอมลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเปล่า ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป คราวนี้เราก็ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ไก่ หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว เราก็เตรียมไก่มาใส่ได้เลย แต่ไก่นี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างนี่ก็ทาเกลือล้างด้วยให้สะอาด จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปอย่าเทลงไปนะคะ ต้อง คีบมาคีบมาค่อยๆ เพราะว่า จะน้ำที่อยู่ในไก่จะออก ถ้าเทลงไปทั้งถ้วยมันก็จะลงไปหมดเลย น้ำขาวๆก็จะลงไปด้วย หลังจากนั้นเราก็พลิกให้ สีของน้ำซุปอะค่ะ เข้าเนื้อไก่ให้หมดทุกที่ พอเคี่ยวได้สักพักหนึ่งค่อยเติมน้ำเพิ่มเติมนะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำเยอะๆทีเดียว แล้วเราก็ใส่ลูกไข่ลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็เติมหอมกรุ่นน่ารับประทานแล้วนะ ดูซิ ใกล้เสิร์ฟแล้ว ใกล้เสิร์ฟได้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ นี่เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย